อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะอันนี้คือนะครับพระองค์ครู นะครับ พระแบบเนี้ย คุณเชื่อไหมครับ เราถูกเรียกชื่อท่านว่าพระอะไรครับ เราเรียกชื่อพระเครื่องแบบนี้ว่าพระอะไรฮะ คนที่บอกว่าพระแก้บน คือคนขายพระแล้วบอกว่าพระแบบนี้เป็นพระแก้บนมีเยอะไม่เล่น เพื่อนๆรู้ไหมครับใครเคยบวชพระบ้างพระแบบนี้นะครับ เวลาพระไปบวชใหม่เนี่ยแล้วในห้องในกุฏิเนี่ย ไม่มีพระ เอาไว้กราบไหว้ตอนท่านนอนหรือท่านจำวัด เจ้าอาวาสอ่ะ จะมอบพระแบบนี้ เอาให้พระบวชใหม่นั้นเนี่ย เอาไปไว้ในกุฏิ พระแบบนี้นะครับก็อาจจะขนาดใหญ่กว่านี้นิดนึงหรือถ้าไม่ใหญ่ก็เล็กแบบนี้ นะครับคือมักจะเอาไปไว้ตามขอบหน้าต่างกุฏิ เพื่อให้พระบวชใหม่นั้นน่ะได้กราบไหว้ ผมว่าไม่มีพ่อค้าพระคนไหนมาบอกเรื่องราวนี้กับเรา นะฮะ แต่สิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ได้เก็บพระเหล่านี้ไว้อย่างน้อยๆหนึ่งองค์ที่บ้านคือ สามารถที่จะดู ตะกั่วเก่าได้ ดูลักดูทองเก่าได้ดูสนิม แดงของตะกั่วเก่าได้ คุณจะไม่โดนพระตะกั่วเก่าเก๊ ถ้าคุณ มีพระแบบนี้ไว้ เป็นองค์ครูในการเปรียบเทียบความเก่าของพระเนื้อตะกั่ว นะ อ้าวองค์นี้ เอาเลขสวยเลยเก้าร้อยบาทไทยใครเอาปิดไป ได้อะไรมาก็แบ่งให้ ครับพี่ซันนะฮะเก้าร้อยบาทอ่ะโอเค ขอเสียงภาคบ้างครับอาจารย์โอ๊ตนะฮะ นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี พบกับผม อาจารย์โอ๊ตบางแพและรายการสันขวานอีกเช่นเคย มาถึงวันนี้เราจะมากล่าวถึงวัตถุมงคลที่ทำด้วยเนื้อทองคำนะที่ไม่ค่อยพบเจอบ่อยนักในวงการ นะ เพราะในสมัยก่อนนั้นทองคำเป็นสิ่งที่ จะนับว่าหายากมากๆชนิดที่เรียกว่าชาวนาตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย ก็ยังไม่รู้ว่าทองคำแท้ๆหน้าตาเป็นยังไงกันเลยทีเดียว เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะณจังหวัดราชบุรีพอแล้ว นะครับนะ โอเคอ่ะอันนี้นะครับ ตะกรุดนะฮะ เก้ากลุ่ม หรือเก้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าวนี่ได้เจ็ดดอกไม่ได้เก้าดอกนะครับ อ่ะ ถ้าเจ็ดดอกเขาจะเรียกว่าสัตตโภคขชงเจ็ด อ่าถ้าเก้าดอกนะก็เรียกว่าตะกรุดนวะหรคุณ อ่าอันนี้เจ็ดดอกก็อาจจะเคล็ดคุ้มครองเจ็ดวัน นั่นละแต่เป็นทองคำแท้ อยากให้ทองคำแท้ทุกดอกนะ ถ้าไปดูแล้วไม่ใช่ทองคำแท้เอามาคืน ตะกรุดทองคำแท้ อันนี้ทองแท้ๆนะเอาสี่พันพอ เนี่ยเจ็ดดอกเนี่ยเอาสี่พัน โอ้โหตะกรุดทองคำสี่พันเหมือนจะแพงเนาะ นะครับปิดตา เนื้อใบลานนี่ นี่ปิดตาพ่อแพรเนื้อใบลาน นะครับผมเก็บพ่อแพรนี่ยุคแรกๆของท่าน ตะกรุดตะกรุดไปแล้วนะครับ อ้าว อันนี้เขาเรียกว่าประธานพรวัดปราสาท นะครับกิ่งประธานพรวัดปราสาทบุญญาวาส เสียงไม่กังวานเลยชาจบางแพหรือเปล่าเอาวันนี้นอกสถานที่นะเอาแค่นี้เอาพอหอมปากหอมคอ ข้างเกรงใจข้างห้องเขานิดนึงเดี๋ยวกลับไปก็จะปกติไม่เป็นไร นะครับอ่ะ นี่วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับกิ่งประธานพร ประธานพรก็คือขอพรอะไรก็จะได้มาอย่างนั้น อยากได้อะไรก็ นะถามกันเข้ามา เนี่ยผมได้มาองค์หนึ่งวันนี้ เนี่ย ผมชอบนะพระชัย นะพระกิ่งพระชัยเก่าๆเนี่ยชอบ นะครับ เพราะผมคิดว่าพระกิ่งพระชัยเนื้อเก่าเนี่ยเกมทำไม่ได้นะตะกรุดพ่อแทนพันแปด นะครับ <laughs> เล่นวัดประสาทเล่นพ่อแทนช่วงปีศูนย์หกพิธีเดียวกันครับเสกด้วยกันอ่ะขุนแผนพ่อแทนเอาพันเดียวพร้อมเลี่ยม ขอบคุณครับ อ่ะขุนแผนพ่อแทนพันเดียวนี่ใครเอาพร้อมเลี่ยม ปิดตาวัดโคนอน นี่เอาพันเดียวเหมือนกัน เออ เนี่ยให้ปิดขุนแผนหรือปิด ปิดตาโคนอนพันเดียวเหมือนกัน บาย กิ่งวัดปราสาทบุญญาวาสกิ่งประธานพรเอาไม่ต้องแพงเอาไปสี่พันห้า
คุณแผนค่ะ
ขุนแผนพ่อแทน กิ่งเอาสี่พันห้าพอแล้วให้ให้พี่ปีชาด้วย ถ้าพี่ปีชาเอาสี่พันห้า
กิ่งประสาท
กิ่งวัดปราสาทบุญยวาส ถ้ำเสือหลวงพ่อพิน นี่ โหไม่ค่อยเจอแล้วเนอะ อันนี้สวยด้วยเอาแปดร้อยเอา เอาแปดร้อย
ทำเสียง
วัดสุทัศน์โหนี่ต้องบอกครับว่า เห็นไหม องค์นี้คือแบบว่า ถ้าถามความสวยนะ ถือว่าหูตาปากจมูกนี่โด่งเลยทีเดียวเชียว กิ่งถือบัววัดสุทัศน์ อ่ะ นะครับเดี๋ยวไปดูกัน ถุงนี้ เอาละมา พระบ้านเนี่ยเป็นแบบเนี้ย โอ้โห ไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะเหลา ต้องให้แอดมินผมมาเล่าเอง เวลาไปนอนโรงแรมนี่แอดมินผมชอบเจออะไรแปลกๆนะ นะครับ นี่ปักคำหลวงพ่ออุตมะ นะฮะอันนี้ปักคำงานะ เส้นนี้เส้นเล็ก เส้นเล็กพันห้าเส้นใหญ่สองพันห้า
สอง
พันห้ากับสองพันห้า
พระชัยชมราคา
พระชัยชมราคา นะ
พันห้าพี่คมสันปิด
ครับเอาสองหมื่นครับอันนี้ นะฮะพระชัยสองหมื่น นะครับถูกกว่านี้ก็ให้ไม่ได้ครับ นะเพราะถ้าพระชัยวัดสุทัศน์ ที่สร้างแค่สามร้อยองค์เศษๆถูกกว่านี้ก็ ไม่รู้จะคุยยังไง อืม พยันพ่อเงินดอนยายหอม นะครับ อ่าเอาไปใช้กันนะพยันพ่อเงินผืนนี้ เนี่ยเป็นพยันนะครับที่มีติดบ้านแล้วนะครับ บ้านไฟไม่ไหม้ มีติดบ้านแล้วนะเงินทองเข้าบ้าน เนี่ย สมัยก่อนคนแก่เนี่ยพับใส่ซองยาเส้นใส่กระเป๋า กันเลยทีเดียว อันนี้สวยสมบูรณ์นี่ เอาพันแปดนะ เอาพันแปด วันนี้อยากให้ไปใช้กัน พระชัย <laughs> นี่ ตามผมนะเนื้อเหมือนล้มลุกเจ้ามา เพิ่งได้มาวันนี้เลย แสงไฟก็ไม่ดียังไม่ได้ส่องด้วย จริง เนื้อเดียวกับล้มลุกเจ้ามา อันนี้คือเนื้อ ล้มลุก หรือเนื้อพระชัยขอนอกยุคต้นๆนั่นเจ้ามาเลย อ้าวก้นจานนะครับ โหไม่ได้ดูเลยจริงๆฮะ ก้นจานยันมหาราชก่อน แหม่อย่างมัน โอ้ยเดี๋ยวขอส่องก่อนนะแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะขอส่องก่อนนะ โอ้โหพระชัยองค์นี้ ตีผมไม่แพงด้วย เอามายัดใส่กระเป๋าผมไว้ผมคุมทีมฟุตบอลอยู่ นี่เอามายัดใส่กระเป๋าผม นะผมคุมทีมฟุตบอลอยู่ นี่ นะครับ พร้อมกับลีลา นี่ลีลานี่แท้ดูง่ายเลยครับ โอ้โหเพื่อน ไม่มีกิ่งที่ไหนที่เนื้อนี้ครับ ท่านจะมา โอ้ข้างหลังก้นจานด้วยครับ โอ้พระมีน้ำหนักเลยอ่ะ อย่างเป็นสูตรหนึ่งนะของการนะ ดูน้ำหนักพระ เพราะสมัยก่อนเขาผสมหลายอย่างไง ลีลา ลีลาเอา สี่พันห้าร้อย ครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับลีลา เนี่ยเนื้อชินดูง่าย เนี่ย สี่พันห้าร้อย บาท พระเป็นร้อยปีเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทแล้วสวยไม่ค่อยเจอด้วย นะครับ สนุกแล้วครับในค่ำคืนนี้ อ่าผมขอดูเรตติ้งนะครับ นะ ของพระชัยองค์นี้หน่อย เอาว่าเก๊เอามาคืน ผมประกันให้ นะครับชนิดที่เรียกว่าปิดประตูเก๊ครับแล้วเนื้อแบบนี้ นะ ไม่มีของใครครับนอกจากท่านเจ้ามา สะใจจริงครับเนื้อนะฮะ แล้วแต่งด้วยนะครับ เนี่ยแต่งโบราณแต่งเดิม เห็นไหมฮะ โหรอยจานก็ โหภาษาพระเขาเรียกว่า ไปหาพระชัยเจ้ามาจากเศียรพระคนไหนก็ได้ในประเทศนี้ ถ้าซื้อพระชัยเจ้ามา พิมพ์แบบนี้ได้ในราคาต่ำกว่าหลักแสนเอามาขายผม ก็คือนะถือว่าท่านอยากอยู่กับผมเตรียมใส่ตลับ นะ ดูฮะ เห็นไหมถ้าเขาทำบุญมาจากวัดเนี่ย เขาไม่ได้องค์เดียวหรอกครับ อืม อันนี้น่าจะน่าจะชินราชเนี่ยพระพุทธชินราชตรงวัดเลยเนี่ย
ซีพี่ดินเต็ม
ไม่ผมบอกเลยครับผมจะเอาตังค์ไปทำอะไรผมพูดจริงๆ คือที่ผมทำไลฟ์สดทุกวันเนี่ยผมอยากให้คนได้เห็นพระเหล่านี้ ไม่ใช่เห็นพระเหล่านี้ในราคา หลักแสนหลักล้านที่ที่มันเกินฝันนะครับผมพยายามจะทำความฝันให้มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ อย่างน้อยๆนะครับ ก็อยู่ใน YouTube หลัก เอออย่างน้อยๆก็อยู่ใน YouTube หลักพระที่ผมนำเอามาให้ดูผมรับซื้อ โอเคไหมครับง่ายๆเลย อ่า อ่ะหมดนี่ นี่คือปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ด โอ้อันนี้ น่าจะพร้อมสีพึ่งท่านด้วย
ทั้งพวงเลยนะ
ใช่นะก็ปีหนึ่งเจ็ดเขาปลูกปิดทองฝังลูกนิมิตไง วัดละหารไร่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะพร้อมสีพึ่งปู่ทิมด้วย ส่วนอันนี้ชินราช อ่ะผมให้จะเอาหมดพวงเลยไหม ปกตินางกวักปู่ทิมเนี่ยผมแบ่งให้องค์ละพันกว่าบาทอยู่แล้ว องค์ละพันเนี่ยยืนพื้นอันนี้มี มีสีพึ่งด้วย คือถ้าได้สีพึ่งพร้อมนางกวักไปใช้ ร้านคุณอะอะไรก็ขายดีให้คนเลยไปร้านอื่นก็จะวนกลับมาซื้อร้านเรา พวงนี้เอาห้าพัน พวงนี้เอาห้าพันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป แค่นางกวักพร้อมสีพึ่งก็น่าจะเกินแล้ว เนี่ยองค์ละพันองค์ละพันองค์ละพัน เนี่ยอันนี้พิเศษชินราชเอาแล้วแต่ห้าพันบาทจะเอาพิมพ์ปิดไป ถึงเวลานี้เนี่ย นี่ครับ พ่อเดิมพลาสติกดำอันนี้คือถึงยุคแน่นอนพลาสติกดำ นะ อันนี้ชินราชอันนี้วัดอนง วัดอนงเก้ากว่า ผมมีความสงสัยแปลกๆอีกแล้ว วัดอนงเก้ากว่า ใช่ไหมเพื่อนๆผมไม่เพี้ยนใช่ไหม แต่เขาแกะพิมพ์ได้คล้าย นางกวักพ่อเดิมแท้เนาะ ผมเอาดีไม่ดีอ่ะพิธีเนี่ยพ่อเดิมมาเสกด้วย แล้วก็เป็นพ่อเดิมก็ใช้ยันตัวนี้ด้วย นะครับ ไอ้ลงพศปี เก้าแปดอ่ะอันนั้นชัดเจนวัดอนงแต่ไอ้ไม่ลงพศเนี่ยน่าคิดไม่เป็นไรอ้าวนี่ นะครับ ชินราชเนื้ออัปปะก้าไม่ลงพศ พอเดิมเนี่ยพลาสติกปีเก้าสามปลุกเสกชัดเจนแล้วสวย อ้าวพวงนี้
ของชุดพ่อเดิม
จริงๆนะ เพราะนางกวักพ่อเดิมอ่ะที่ทำในพลาสติกก็พิมพ์เนี้ย แค่ไม่มีคนสงสัยข้อสงสัยผมอาจจะผิดก็ได้นะไม่ต้องไปซีเรียสกัน อ่าแค่สงสัยข้อสงสัยของผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ ถ้าเป็นพระแก้วของวัดอนงเองเนี่ยมีพศลงเนี่ยผมเคยเห็น แต่ไอ้ไม่มีพศเนี่ย แล้วหลังยันตัวเนี้ยอย่าลืมนะเพราะเดิมก็ใช้ยันตัวนี้นะ แล้วมาในพวงนี้ด้วย นะครับ อ่ะพวงนี้ พวงนี้เอาราคาของเนี่ยพระพุทธรัศมีพ่อเดิมองค์เดียวเนี่ยพวงนี้เอาห้าพัน เอาห้าพัน พี่วิชาผมให้ศิวลีหลวงพ่ออุตมะไปใช้ด้วย เนี่ยครับหลวงพ่ออุตมะให้เลยให้ไปใช้ นะครับอ่ะพี่ปีชา พระนิรันตรายโอ้ยนี่เหรียญวัดดาวโด่ง เหรียญวัดดาวโด่ง แม่กอง เอาเนี่ยสองเหรียญเนี่ย ให้อยากให้นะเพราะเป็นพระบ้านคือพระเนี่ยถ้าเหมามาไม่แพงก็ให้ได้ไม่แพง นะครับเหรียญวัดดาวโด่งใช้ครับชีวิตคุณจะอยู่สูงใครที่เป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นคนที่ต้องออกสื่อเป็นนักร้องกลางค่ำกลางคืน ใช้ซะ นี่คู่นี้เอาพันเดียว อ่าใช่นี่ใครถ้าใครรู้เร็วเนี่ยพระธรรมนะหลวงพ่อทำมาจากวัดดาวโด่งเอาพันเดียว เอาพันเดียวคู่นี้เฉพาะเหรียญวัดดาวโด่งอย่างเดียวนะ สวยๆสามพันฝ่าครับ แสงไม่ดีไฟไม่ดีแต่คนที่สำเร็จวิชาจากเพจผมต้องรู้ดี อ่าแสงอาจไม่ดี ไฟอาจไม่ดีแต่คนถ้าสำเร็จวิชาจากสันขวานต้องรู้ดี องค์นี้เอาหกพัน องค์นี้เอาหกพัน ก็ไม่รู้อะแฟนเพจจะปิดหรือไม่ปิดไม่รู้เอาหกพัน เอออันนี้เอาหกพันแล้วผมบอกเลยนะ ว่าพระแบบนี้ นะครับ ขุนแผนเนื้อนี้ก็มี ใช่ไหมฮะขุนแผนเนื้อนี้ก็มีผมใส่ไข่ปลาก่อนเวลาที่ผมให้ราคาอะไรแบบนี้
อาวพระ
อันนี้เป็นวัดระฆังครับ นะได้หมดครับก็คือให้รู้ว่าเนี้ยเนื้อสูตรสมเด็จ นะจะวัดระฆังจะวัดอินอะไรได้หมดให้รู้ว่าเนี่ยคือเนื้อสูตรสมเด็จโต ถูกครับพี่ศักดิ์ชันนี่คือเนื้อสูตรวัดระฆังเนื้อสูตรสมเด็จโตแบบนี้ปิดประตูเก๊ นะครับ ผมถามว่า นะสมเด็จโตสร้างพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับไม่สร้างแน่นอน กันหลังจากสมเด็จโตมาปู่หน้าก็สร้างมาปู่โต๊ะก็สร้าง เห็นไหมครับวันนี้แสงไฟไม่ดีเนี่ยสำหรับพระผงก็ อ่า สำหรับพระผงก็ไม่สามารถจะส่อง นะครับ ให้ลึกซึ้งกันได้เท่าไหร่แต่คือแบบนี้หยิบมาโป๊ะต้องรู้เลยว่าเนี่ยพระวัดระฆัง เนี่ยแล้วถ้าได้แขวนถ้าพิมพ์นี้ไม่ดีจริง นะครับสังฆราชสุขจะเอามาสร้างเป็นพระเครื่องตุ๊กตาวัดพับอันโด่งดังแหละครับ อุปคุต ถือบัว พอมีเนื้อเกินก็คล้ายกุมารดุลกเลย นะอุปคุตถือบัว เนี่ยครับ มีแบบนี้เป็นองค์ครูที่บ้านดูพ่อเงินบางคานได้ดูพ่อทาได้ ไม่โดนหลอก นะดูพ่อเงินบางคานก็ดูเนื้อเนี่ยดูพ่อทาพเนียงแตกก็ดูเนื้อเนี่ย อ่ะ องค์นี้เอาสี่พันพอ พาบ้านนะนะจะเอาอะไรมากมายครับ